รายการนี้เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไปอาจมีภาพและหาเสียงที่ไม่เหมาะสมผู้ใหญ่ควรให้คำแนะนำนะครับ ขอขอบคุณ supporter ที่คอยโอนมาเป็นกำลังใจให้พี่เยในการทำรายการวิชาเกินสัตว์โลกนี้ด้วยนะครับ โอ้โห ช่วยได้เยอะเลยเนี่ย กูเกือบจะไปทำ OnlyFans แล้วเนี่ยทำวิชาเกินสัตว์โลกเนี่ยมีไม่พอแดก แต่ถ้าใครอยากจะมีส่วนร่วมในการ support รายการนี้ก็สามารถโอนมาได้ในบัญชีนี้เลยนะครับ episode นี้จากคุณพัสวุฒิขอหมีขั้วโลกหน่อยครับ ผมชอบ โอ้โหเอาไปหมดทุกหมีเลยได้ไหมกูเนี่ยไม่ต้องทำแยก อี พี อีกนะครับ <laughs> เอาไปหมดทุกหมีเลยเนาะเอาหมีนี่ไปด้วยละกัน <laughs> หมีสีน้ำตาลอะรู้จักเปล่า <laughs> ถ้าพูดถึงนักล่าที่อยู่บนจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหารหรือว่า Apex Predator แล้วเนี่ยนะครับหมีนี่แหละนะต้นๆเลยนะขนาดแม้แต่มนุษย์ก็ยังต้องหลีกทางเลยนะครับเมื่อเผชิญหน้ากับผู้ยิ่งใหญ่แห่งป่าพงไพรเนี่ยแต่ถ้าอยู่ในเมืองก็อีกเรื่องนึง <laughs> มันก็เกินไปเนี่ยดุนกูนี่ดุนอ่ะสรุปก็คือเอาเป็นว่า อี พี นี้เนี่ยเราจะมาคุยกันเรื่องหมีหมีกันนะครับไปดูกันดีกว่าว่าที่ไหนมีหมีอะไรกันบ้างไป ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการวิชาเกินสัตว์โลก season ห้า อื้อหือขอขยี้หน่อยเถอะกากเกลื่อนบนหลังเนี่ยมันยังเลยไว้เสารั้วเนี่ยอ้ออ้ออ้อ สายอะไรมันเหวี่ยงมาโดนไข่กูวะอ๋อ อ๋ออ๋อจุกโอ้ยโอ้ยไข่หมี ช่วยไข่หมีด้วย ถ้าพูดถึงเจ้าป่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับหมายถึงเจ้าป่าที่ไม่ใช่อยู่ในแอฟริกากับอยู่ที่ออสเตรเลียเนี่ยนะพี่หมีเนี่ยแหละนะครับถือว่าเป็นเจ้าป่าที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเป็นนักล่าที่ ability สูงแล้วก็มีความเฉลียวฉลาดเอามากๆเลยนะครับคือเห็นตัวใหญ่ขนฟูตุตะแบบนี้แต่ถ้าเข้าโหมดปะทะแล้วเนี่ยโอ้โหวิ่งด้วยความเร็วสูงมากๆเลยนะมนุษย์อย่างเรานี่ยังวิ่งสู้มันไม่ได้เลยนะว่ายน้ำก็ว่ายน้ำได้เป็นหลายกิโลเลยนะครับหมีเนี่ยเป็นนักล่าที่สุดยอดจริงๆนะสิงโตยังเทียบไม่ได้เลยเพราะสิงโตว่ายน้ำไม่ได้เฮ้ยพูดอะไรนี่โดดน้ำโชว์เลยนี่ว่าเราว่ายน้ำไม่ได้โธ่เราเป็นแมวนะเออแต่ว่าเพื่อนเพื่อนเพื่อนไลอันช่วยกูขึ้นหน่อย <laughs> เออเมื่อกี้เราเล่นเฉยๆนะครับสิงโตมันว่ายน้ำได้แหละที่จริงนะแต่หมีเนี่ยมันว่ายน้ำได้โหดกว่าและไกลกว่าด้วยนะอย่างเช่นหมีขั้วโลกเนี่ยนะครับสามารถว่ายน้ำได้ติดต่อกันหกร้อยกิโลว่ายน้ำเป็นระยะเวลาสิบวันมันยังทำได้กันเลยนะติดต่อกันเนี่ยโอ้โหไปถ่ายน้ำมันเครื่องบ้างดิพี่ควันดำซะขนาดเนี้ยว่าด้วยเรื่องของนักล่าอย่างหมีเนี่ยนะครับพวกมันถือได้ว่าเป็นนักล่าที่มีชีวิตมาตั้งแต่โบราณแล้วนะครับสะสมประสบการณ์มาเยอะมากๆเลยคือสะสมประสบการณ์มาจนตัวเองรู้ว่าถ้ามึงไปไล่ล่าสัตว์เนี่ยมันเปลืองพลังงานเยอะเพราะฉะนั้นกูมาหากินเบอร์รี่กินผักกินหัวมันดีกว่า <laughs> กูเลยอ้วนแบบนี้ไง ปลอถึงจะบอกว่าพี่หมีเป็นนักล่าเนี่ยแต่จริงๆแล้วอาหารที่พี่หมีกินเนี่ยเป็นพืชซะส่วนใหญ่นะครับเพราะว่าเนื้อมันขี้เกียจไปวิ่งล่าเขาอะนะยกเว้นพี่หมีขั้วโลกเนอะเพราะแถวนั้นมันไม่มีพืชขึ้นให้เล็มอะนะเฮ้ยแต่หมีหมาแถวบ้านเราเนี่ยเขาเกี่ยวใบท่อมกันเลยนะเพื่อน <laughs> ร้อยไม้พี่เบ้าโอ้โหถึงว่าแหละหมีแถวประเทศไทยเรานี่เยิ้มทุกตัวเลยให้ตายเถอะไปเราตบเข้าไปคุยกันเกี่ยวกับเรื่องข้อมูลพื้นฐานของหมีโดยสังเขปกันก่อนนะแล้วค่อยว่ากันชนิดไหนมันอะไรยังไงหมีเนี่ยนะครับถือว่าเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่มีขนาดใหญ่มากเลยนะมีตั้งแต่น้ำหนักตัวระดับร้อยต้นๆไปจนถึงหกร้อย เจ็ดร้อยกิโลเลยก็มีและมีแหล่งกระจายพันธุ์อยู่เกือบทั่วโลกเลยนะครับสัตว์ตระกูลหมีเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นอเมริกาเหนืออเมริกาใต้เอเชียยุโรปไซบีเรียขั้วโลกเหนืออะไรแบบเนี้ยแต่หมีเนี่ยจะไม่มีที่ออสเตรเลียกับแอฟริกานะครับขั้วโลกใต้ก็ไม่มีเนี่ยกูโดนรูปนี้หลอกลั่นไปทีเลยในคลิปเพนกวินเนี่ยอายเขาเนี่ย <laughs> โดยปัจจุบันโลกเราตอนนี้เนี่ยนะครับถ้าไม่นับหมีสายพันธุ์ย่อยเอาแค่สายพันธุ์หลักเนี่ยมันจะมีหมีเหลืออยู่แค่แปดชนิดนะครับก็จะมีหมีแว่นหมีดำหมีสีน้ำตาลหมีหมาหมีขั้วโลกหมีควายหมีสล็อตและอีแพนด้านะครับอีตัวแพนด้านี้พี่จะไม่ทำข้อมูลเพิ่มในคลิปนี้แล้วนะเคยทำคลิปแยกไปแล้วไปกดตัวไอดูนะครับถ้าอยากตามไปดูนะและในประเทศเราก็มีอยู่สองหมีด้วยนะครับนั่นก็คือหมีควายกับหมีหมาอ้าวเรามาลงรายละเอียดกับสองสายพันธุ์นี้ก่อนในบ้านเราก่อนก่อนดีกว่านะครับเริ่มด้วยพี่เบิ้มหมีควายกันก่อนเลย Asian Black Bear นี่มีกอดคอเพื่อนโชว์ด้วยแค่อีหมีควายเนี่ยนะครับมันก็แบ่งเป็นอีกเจ็ด subspecies แล้วนะ <laughs> มันก็แบ่งตามที่อยู่ที่พบเจอพวกมันแหละอย่างหมีควายหิมาลายันหมีควายทิเบตหมีควายญี่ปุ่นหมีควายไต้หวันอะไรเงี้ยคืออยากจะให้เพื่อนๆเข้าใจก่อนนะครับว่าการกระจายพันธุ์ของอีหมีควายพวกนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะกว้างมากๆเลยนะเจอไปตั้งแต่ญี่ปุ่นประเทศไทยเวียดนามลาลามไปถึงปากีสถานรัสเซียก็ยังเจอปลายๆเลยนะหมีควายเนี่ยก็อย่างที่บอกอ่ะมันก็จะเป็น subspecies ของแต่ละพื้นที่ที่เจอนั่นเองนะครับแต่รวมๆก็คือหมีควายแหละลักษณะเด่นๆของหมีควายก็คือพวกมันก็จะมีรูปตัว วี สีขาวตรงกลางหน้าอกนั่นเองนะครับถือว่าเป็นหมีที่ขนาดเริ่มจะใหญ่แล้วแหละก็น้ำหนักประมาณร้อยกว่าโลถึงสองร้อยโลได้นะตัวผู้นะครับโดยเป็นหมีที่จริงๆแล้วอุปนิสัยไม่ได้แย่นะครับแต่ว่าด้วยสายตาที่ฝ้าฟางก็คือมีปัญหาสายตานี่แหละอีหมีพวกนี้ตามันไม่ค่อยดีนะมันก็เลยทำตัวดุร้ายซะส่วนใหญ่นะครับเวลามีนักล่าหรือว่ามีอันตรายเข้ามาแล้วมันรู้สึกไม่ปลอดภัยเนี่ยพวกมันจะตั้งท่ายืนพร้อมสู้นะครับโชว์คอรูปตูวีสง่างามเลยนี่ไงอ่ะแต่อันนี้มันท่ายืนขออาหารนี่หว่า <laughs> จากท่าออกรบแต่พอมาอยู่สวนสัตว์ไงกลายเป็นท่าขอทานไปได้ละเนี่ยอาหารโปรดของพี่แกก็คือชอบกินใบไม้ใบหญ้านะครับโอ้ยเหมือนควายจริงๆเลยนะเนี่ย <laughs> แล้วก็ชอบขุดหัวมันกินนะครับอ่ะอีกสายพันธุ์ที่เจอในไทยก็คือหมีหมานะครับหรือว่าหมีคนนั่นแหละชื่อภาษาอังกฤษเขาจะเรียกกันว่า sun bear นะซึ่งน้องหมีหมาก็คือหมีที่ครองสถิติเป็นหมีที่ตัวเล็กที่สุดในโลกนะครับน้ำหนักเนี่ยไม่เกิน หกสิบถึงเจ็ดสิบ กิโลนะอุปนิสัยของพี่แกจริงๆแล้วก็คล้ายกับหมีควายนะครับเป็นหมีที่ตาไม่ดีเหมือนกันก็เลยประสาทแดกขี้ระแวงนะครับก็เลยกลายเป็นดุร้ายไปซะนะแต่น้องหมีหมาเนี่ยเป็นหมีตัวเล็กก็เลยปีนต้นไม้เก่งกว่าพี่หมีควายนะครับส่วนการกระจายพันธุ์ของพี่หมีหมาเนี่ยจะกระจายพันธุ์เป็นพื้นที่แคบกว่าหมีควายเยอะเลยนะครับเจอแถวแถวบ้านเรานี่แหละพม่าลาวไทยบอร์เนียวสุมาตรามาเลอะไรอย่างเงี้ยอ่ะแต่ประเทศไทยเราเนี่ยเจอหมีหมาที่ภาคใต้เยอะนะครับโอ้ถึงว่าละพี่บ่าวมึงเกี่ยวใบท่อมกันหนัดเนียนเลยนี่ <laughs> ส่วนเอกลักษณ์ของหมีหมาที่สามารถจำแนกได้ง่ายๆจากหมีควายนั่นก็คือคอของหมีหมาเนี่ยจะมีขาวๆเหมือนกันแต่เป็นรูปตัวยูนะครับอ่าเฮ้ยแผ่แม่เบี้ยได้ด้วยวะและที่คนเขาชอบเรียกหมีหมากันก็เพราะว่าไอ้พวกนี้มันเห่าได้นะเหมือนหมาเลยส่วนอาหารโปรดของหมีหมาก็คือผลไม้กับแมลงล่ะส่วนอีตัวนี้ก็เป็นหมีโซนเอเชียอีกตัวหนึ่งนะครับมีชื่อว่าหมีสล็อตนะอ่าไอตัวนี้ก็จะคล้ายๆกับหมีควายหมีหมาแหละว่าแต่ว่าทรงผมของพวกมันจะพลุงพลังกว่านะดูดิแล้วก็แบ่งสายพันธุ์ย่อยออกเป็นอีกสองสปีชีส์ด้วยนะก็คือหมีสล็อตอินเดียกับหมีสล็อตศรีลังกาอะไรประมาณเนี้ยแต่หน้าตาแม่งคล้ายกันหมดแหละแถมพี่แกก็ยังมีลายรูปตัวยูตรงกลางอกเหมือนกับหมีควายด้วยนะครับแต่ว่าลายมันจะดูเหมือนกับเส้นเล็กๆกว่าไม่หนาเท่าหมีควายเนอะและพี่แกก็ถือว่าเป็นหมีที่มีขนาดใหญ่ไม่มากนะครับก็ประมาณเก้าสิบโลถึงร้อยกว่าโลต้นๆเองนะใหญ่กว่าหมีหมามานิดนึงอ่ะแต่ดุนะครับอีหมีสล็อตนี่แม่งดุมากมีข่าวทำร้ายคนบ่อยด้วยนะแล้วก็ถูกยิงตายถูกทำร้ายกันเยอะเลยนะครับปัจจุบันได้ใกล้สูญพันธุ์แล้วส่วนอาหารโปรดของพี่แกก็คือชอบกินมดกินปลวกเอาไม่ใช่กินโรตีเหรอบังถ้ามีให้กูกินกูก็แดกแหละลำดับต่อไปของหมีโซนเอเชียก็คืออีแพนด้านะครับอีตัวนี้กูจะไม่พูดถึงแล้วกูเบื่อมันมากเลย <laughs> เขาทุ่มทุนอนุรักษ์พวกมึงเกือบตายมาใช้ชีวิตเสี่ยงๆโง่ๆแบบเนี้ยส่วนอาหารโปรดของแพนด้าก็คือไผ่กับขี้ เอาหมดหมีเอเชียกันแล้วนะครับคราวนี้เราจะไปดูหมีหนึ่งเดียวแห่งหมีอเมริกาใต้กันแล้วนะพี่หมีแว่นแห่งอเมริกาใต้นั่นเองนะครับไอตัวนี้นี่คือหมีเทพเจ้าเลยนะคนแถบอเมริกาใต้เนี่ยเขาถือว่าพวกมันเป็นสัตว์ที่อยู่ระหว่างโลกแห่งความเป็นและความตายเลยนะเขาเรียกกันว่าเทพเจ้าอูคูมาเลียเฮ้ยไอหมีเทพมึงช่วยหยุดดวให้ตัวเองก่อนได้ไหมกูไม่มีสมาธิพากให้คนดูเลยเนี่ยและที่เขาเรียกไอหมีพวกนี้ว่าเป็นหมีแว่นนั่นก็เป็นเพราะว่าหน้าของพวกมันเนี่ยนะครับมันจะมีลายขาวๆเหมือนกับมีแว่นอยู่ตรงหน้านั่นเองเป็นกลุ่มของหมีหน้าสั้นที่เหลืออยู่เพียงชนิดเดียวบนโลกแล้วนะครับหมีอื่นมันหน้ายาวหมดเลยนะเขาว่ากันว่าเป็นลักษณะของหมีโบราณละอ่ะแต่มันก็สูญพันธุ์กันไปเยอะแล้วนะเหลือแค่อีนี่ตัวเดียวนะครับและอีนี่ก็เกือบสูญพันธุ์แล้วเหมือนกันประชากรเหลือไม่กี่พันตัวละโดยแหล่งที่อยู่ในธรรมชาติของพี่แกก็จะเป็นประมาณป่าเมฆป่าดิบแล้วก็แถบประเทศที่อยู่ใกล้กับเทือกเขาแอนดิสนะครับเอกวาดอร์เวเนซุเอลาเปรูปานามาอะไรประมาณเนี้ยเป็นหมีที่ช่ำชองในการปีนต้นไม้มากอีพวกนี้ปีนสูงกันด้วยนะแล้วก็ไม่ตกลงมาโง่ๆเหมือนแพนด้าด้วย ใครนินทากูวะเชี่ยส่วนอาหารโปรดของพี่หมีแว่นนั่นก็คือพืชตระกูลมะม่วงกับพืชตระกูลสับปะรด ข้ามไปทางซีกโลกทางเหนือกันบ้างนะครับคราวนี้ก็ถึงตาพี่ polar bear กันละนักล่าบนบกแห่งขั้วโลกเหนือที่โหดร้ายที่สุดเลยเนี่ยก็คือเจ้า polar bear นั่นเองนะครับหรือว่าหมีขั้วโลกขั้วโลกเหนือนะปลอถือว่าเป็นหมีที่ตัวใหญ่ใหญ่มากเลยนะคอยาวขายาวโอ้โหทุกอย่างไม่รู้อันนั้นยาวด้วยหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆเนี่ยคนแถวขั้วโลกเหนือเขานิยมเอา baculum ของเจ้าหมีขั้วโลกเนี่ยนะมาทำไปสูบกันนะครับปลอ baculum ก็คือกระดูกโจมันนะ <laughs> ก็แง่แล้วนะครับเพราะหมีขั้วโลกเนี่ยเป็นหมีตัวที่ใหญ่ที่สุดในโลกแล้วนะตัวผู้ตัวโตๆเต็มวัยเนี่ยนะครับประมาณแปดร้อยกิโลก็ถึงนะโอ้ถึงว่าละกระดูกหำมันถึงยาวมากเลยเนี่ยยังไม่พ้นเรื่องนี้อีกอีหมีขาวพวกนี้อันที่จริงแล้วสีมันไม่ได้ขาวนะครับแค่ขนของพวกมันเฉยๆนะที่สีขาวอ่ะจริงๆแล้วผิวหนังของพวกมันมีสีดำนะเอาไว้ดูดซับแสงอาทิตย์รับความอบอุ่นอะไรประมาณเนี้ยส่วนในบางครั้งที่เราเห็นขนมันออกสีเหลืองๆนั่นก็เป็นเพราะว่าจริงๆแล้วขนของเจ้าหมีขาวพวกนี้เนี่ยนะมันเป็นขนเส้นกลวงนะครับทำให้เวลามีแสงส่องผ่านเนี่ยเราเห็นขนหมีพวกนี้เป็นสีอื่นได้บ้างนะครับอ่าแต่ก็เป็นสีของแสงอาทิตย์นั่นแหละพี่หมีขั้วโลกเนี่ยถือได้ว่าเป็นหมีที่อยู่ในสภาพภูมิอากาศที่เลวร้ายที่สุดในโลกแล้วนะครับอยู่ขั้วโลกเหนือเนี่ยนะโอ้โหอุณหภูมิมันติดลบตั้ง สามถึงสี่สิบ องศาเนี่ยโอ้โหเป็นน้ำแข็งกันไปหมดเลยและด้วยความหฤโหดของอากาศในภูมิภาคนี้เนี่ยพี่หมีขาวจึงประมาทในการใช้ชีวิตไม่ได้เลยนะครับออกไปวิ่งเล่นออกไปว่ายน้ำโง่ๆหมดพลังงานตายไม่มีพลังงานเอาไว้ล่าก็เรียบร้อยนะครับอดตายแข็งตายกันไปเลยโดยปกติแล้วเนี่ยหมีขาวพวกนี้จะกินทุกๆ สี่ถึงห้า วันนะครับแต่ถ้าได้กินแต่ละครั้งเนี่ยจะกินมื้อใหญ่กันเลยนะครับอิ่มได้เป็นอาทิตย์เลยนะอีหมีพวกนี้เนี่ยบางครั้งไม่มีอาหารเนี่ยพวกมันสามารถอดข้าวอดน้ำได้เป็นสิบ สิบวันเลยแต่ถ้าแชมเปี้ยนจริงๆต้องยกให้หมีขั้วโลกตัวเมียนะครับไอตัวเมียโดยเฉพาะตัวที่ท้องตัวมีลูกเนี่ยนะพวกมันสามารถอดอาหารได้ประมาณห้าเดือนหกเดือนเลยนะครับไม่ใช่การจำศีลนะแต่เป็นการลดอุณหภูมิของตัวเองลง หนึ่งถึงสอง องศานอนอยู่เฉยๆรอตั้งท้องรอให้นมลูกแค่นั้นเองนะครับไม่ใช่จำศีลนะหมีขั้วโลกไม่จำศีลนะเว้ยภาวะนี้เขาเรียกกันว่าภาวะเกือบจำศีลแค่นั้นแหละเพราะมันไม่ใช่เป็นการหลับลึกแล้วก็ slow down metabolism อะไรประมาณเนี้ยอีหมีขั้วโลกพวกนี้เนี่ยถือได้ว่าเป็นหมีที่มีประสาทรับกลิ่นได้ดีมากๆเลยนะครับถึงจะหนาวโคตรๆพ่อโคตรแม่แบบนี้เนี่ยนะแต่พวกมันก็สามารถได้กลิ่นแมวน้ำไปไกลเป็นกิโลเลยนะและก็แน่นอนล่ะนะครับอาหารโปรดของหมีขั้วโลกนั่นก็คือไขมันแมวน้ำนั่นเองอ้าวอุงอุงกู ลำดับต่อไปก็คือพี่หมีดำแห่งทวีปอเมริกานะครับโอ้โหไอตัวนี้ต้องบอกเลยว่า subspecies นี่แม่งโคตรเยอะมีตัวที่มันเป็นสีขาวด้วยนะที่เขาเรียกกันว่า Spirit เอ้ย Spirit Bear โดยสายพันธุ์ย่อย Spirit Bear เนี่ยนะจะเป็นหมีฝั่งแคนาดานู่นนะครับอ่ะและจริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นสีขาวอย่างนี้ทุกตัวนะสายพันธุ์ย่อยนี้เนี่ยมันมีแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะที่จะเป็นสีแบบนี้นะครับอันที่จริงมี subspecies สี cinnamon ด้วยนะไอตัวนี้พี่เยชอบมากเลยดูหน้าตามันน่ารักยังไงก็ไม่รู้เออ พักเรื่องสายพันธุ์ย่อยของหมีดำอเมริกาไปก่อนนะครับแม่งมันมีตั้งเป็นสิบกว่าชนิดนุ่นแต่คือจะสรุปให้เข้าใจง่ายๆก็คือพวกมันเป็นหมีที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ทั่วอเมริกาเลยนะครับไล่ไปตั้งแต่โซนอเมริกาเหนือลงไปยังอเมริกากลางเลยถือเป็นหมีไซส์ใหญ่ที่เป็นรองพี่กริซลี่หรือว่าหมีสีน้ำตาลนะครับไซส์อีตัวหมีพวกนี้นี่ก็ประมาณสองร้อยกว่ากิโลก็หรูแล้วนะแต่ก็อยู่ทวีปเดียวกันน่ะ <laughs> มีโอกาสปะหน้ากันได้นะครับเวลาเจอกริซลี่พวกหมีสีดำพวกนี้จะวิ่งหนีกันไปเลยนะไม่งั้นก็ถูกจับทำเมียไม่ก็ถูกแดกส่วนเมนูโปรดของหมีดำพวกนี้นั่นก็คือเบอร์รี่กับแมลงล่ะอ้อร้องยังเลยสำเนียงมึงเนี่ยไปไปต่อกันตัวสุดท้ายแล้วนะกริซลี่ <laughs> กริซลี่เนี่ยเป็นหมีที่ขึ้นชื่อมากๆเลยนะครับขึ้นชื่อเรื่องตะปบคนตายเยอะที่สุดในอเมริกาแล้วนะครับอีหมีสายพันธุ์นี้นะจริงๆแล้วมันมีสถิติ kill rate ด้วยนะอีกริซลี่พวกนี้เนี่ยฆ่าคนมากกว่าสิงโตในทุ่งหญ้าซาวาน่าอีกแต่ก่อนอื่นเลยอยากให้เพื่อนๆเข้าใจก่อนนะครับว่าแก๊งหมีกริซลี่กับไอ้แก๊งหมีสีน้ำตาลอะไรพวกนี้เนี่ยนะจริงๆแล้วหมีกริซลี่เนี่ยมันอยู่ใน subset ของหมีสีน้ำตาลนะครับคือหมีสีน้ำตาลเนี่ยโอ้โหมันมีมากมายหลากหลายชนิด subspecies มันเลยนะคืออีกริซลี่เนี่ยเป็นแค่หนึ่งใน subspecies ของหมีสีน้ำตาลนะครับเอาจริงๆแล้วหมีสีน้ำตาลเนี่ยนะมันกระจายพันธุ์กันอยู่เกือบทั่วโลกเลยเคยมีอยู่ที่แอฟริกาทางตอนเหนือด้วยนะแต่สายพันธุ์ย่อยตรงนั้นสูญพันธุ์ไปหมดละแต่เอาง่ายๆนะครับอีหมีสีน้ำตาลเนี่ยจะแบ่งกลุ่มใหญ่ๆเป็นสองกลุ่มนะครับก็คือกลุ่มที่อยู่ในทางทวีปยูเรเซียกับกลุ่มที่อยู่ในทางทวีปอเมริกาเหนือนะครับซึ่งความใหญ่ยาวของหมีสีน้ำตาลพวกนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับถิ่นที่อยู่ของพวกมันกับอาหารที่พวกมันได้รับแหละและอีหมีสีน้ำตาลตัวที่ใหญ่ที่สุดของแก๊งหมีสีน้ำตาลเนี่ยก็คือเจ้า Kodiak bear นะครับเขาเก็บสถิติกันมาเขาบอกว่าหกร้อยกว่ากิโลเลยนะส่วนพี่กริซลี่เนี่ยก็ใหญ่จริงนะครับแต่ก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะครับว่า สี่ร้อย ห้าร้อย โลก็หรูแล้วแหละกริซลี่เนี่ยแล้วก็มีหมีสีบลอนด์ด้วยนะในแก๊งหมีสีน้ำตาลเนี่ยนั่นก็คือเจ้า Syrian brown bear นะครับนี่อยู่อิหร่านอยู่อัฟกานิสถานนู่นตัวเนี้ยส่วนอีสายพันธุ์หมีสีน้ำตาลที่ลุงปูตินขี่หรือว่าสายพันธุ์ตัวที่คนรัสเซียเข้าไปเปรี้ยวกันในถนนในเมืองเนี่ยน่าจะเป็นหมีสายพันธุ์ Eurasian brown bear นะครับไอตัวนี้เนี่ยจะเจอในแถบรัสเซียแถบยุโรปเยอะนะครับเป็นหมีน้ำหนักย่อมเยาวนะสองร้อยกว่ากิโลก็หรูละและอาหารโปรดขึ้นชื่อของหมีสีน้ำตาลแก๊งนี้นั่นก็คือปลาแซลมอนนั่นเองนะครับในเฉพาะฤดูวางไข่นะอันที่จริงหมีดำก็มาแย่งกินกันอยู่แหละอ่ะหมดไปทุกหมีแล้ว <laughs> ชนิดย่อยอย่างที่บอกนะครับพี่เยียขอไม่ลงรายละเอียดเนาะมันเยอะมากเลยถ้าเอามาลงเจาะลึกกันแต่ละสายเนี่ยคลิปนี้กูควรเป็นชั่วโมงอีกอะกูรู้นะคนดูส่วนใหญ่ช่องกูเนี่ยเปิดคลิปกูห้านาทีมันก็เปลี่ยนไปดูอย่างอื่นแหละ เอาคราวนี้มาคุยกันเรื่องการจำศีลของพี่หมีกันบ้างดีกว่านะครับคิดว่าเรื่องการจำศีลของหมีเนี่ยเป็นประเด็นที่น่าสนใจหลักๆเลยนะครับโดยเฉพาะหมีสองสายหลักที่มันอยู่อลังท้ายเนี่ยนะไอ้พวกหมีดำอเมริกากับหมีสีน้ำตาลกลุ่มนี้เนี่ยนะครับเป็นหมีกลุ่มที่ถือว่ามีการจำศีลอย่างแท้ทรูเลยนะครับนอนยาวห หกเจ็ด เดือนเลยไอ้พวกเนี้ยโคตรขี้เกียจเลยคือข้อมูลพื้นฐานในการจำศีลของหมีพวกนี้ที่พวกเรารู้กันเนี่ยนะครับนั่นก็คือหมีพวกนี้เนี่ยจะกินในช่วงเวลาที่มีอาหารสมบูรณ์เพื่อสะสมไขมันเพื่อเข้าสู่การจำศีลใช่ไหมแต่อันที่จริงแล้วมันก็มีรายละเอียดมากกว่านั้นอีกนะครับเพื่อนๆรู้หรือไม่ครับว่าถึงแม้ว่าอีหมีพวกนี้เนี่ยจะย่อยสลายไขมันตอนนอนไปเรื่อยๆเนี่ยแต่อีหมีพวกนี้ก็ยังสามารถได้รับโปรตีนเพื่อสร้างกล้ามเนื้อได้อีกนะเฮ้ยทำไงวะ มันทำอย่างนี้นะครับร่างกายของอีหมีพวกนี้เนี่ยมันพิเศษมากๆเลยนะอ่ะมันต้องตั้งต้นจากการย่อยสลายไขมันนี่แหละในกระบวนการย่อยสลายไขมันเนี่ยนะครับมันจะทำให้ร่างกายเกิดพิษจากการย่อยสลายไขมันก็คือสิ่งที่เรียกว่ายูเรียนั่นเองซึ่งถ้ามียูเรียในกระแสเลือดมากเกินไปเนี่ยนะอีหมีพวกนี้ก็สามารถหลับตุยไปโลกหน้ากันได้เลยนะครับไม่ต้องตื่นกันมาละแต่ในช่วงเวลาที่หมีพวกนี้มันหลับเนี่ยนะร่างกายของพวกมันสามารถรีไซเคิลยูเรียพวกนี้ดึงไนโตรเจนออกมาจากยูเรียเพื่อเอาไปสร้างโปรตีนให้ร่างกายดูดซึมกลับไปสร้างกล้ามเนื้อให้หมีพวกนี้มัน firm ได้นะครับโอ้โหแม่งเอ้ยเหี้ยถ้าเป็นมนุษย์อย่างเรานี่ต้องไปเล่นเข้ายิมเกือบตายกว่าจะได้กล้ามอีพวกนี้แม่งนอนก็ firm โอ้โหพ่องตายโลกเนี่ยมันไม่ยุติธรรมอย่างนี้แหละเนาะโอ้ลืมบอกไปนะครับก่อนที่หมีพวกนี้มันจะเข้าสู่ฤดูจำศีลเนี่ยนอกจากจะกินขุนตัวเองให้อ้วนได้ไขมันเยอะๆแล้วเนี่ยอีหมีพวกนี้ยังต้องเริ่มกินอาหารหยาบต้องเริ่มเคี้ยวหญ้าเคี้ยวใบไม้ก่อนที่จะเข้าไปนอนจำศีลด้วยนะครับเพื่อที่จะให้ลำไส้ใหญ่ของพวกมันอุดตันจากการกินไฟเบอร์พวกนี้เยอะๆนะพูดง่ายๆก็คือการอุดรูตูดจากระบบภายในนั่นเองนะครับเวลามันนอนเนี่ยจะไม่มีขี้จะไม่มีอะไรออกมาเลยนะ <laughs> กันสารอาหารออกไปจากรูตูดนั่นเอง <laughs> แล้วพอตื่นมาหลังจากนอนไป หกเจ็ด เดือนสภาพพี่แกก็เหมือนหมีแห้งแบบนี้แหละนะครับ <laughs> โอ้ยพอตื่นมาไม่ทันทำอะไรเลยเนี่ยนะก็ต้องมาจัดการเรื่องปัญหาลำไส้ท้องผูกของตัวเองด้วยนะครับจำได้ไหมว่ากินไฟเบอร์ไปเยอะใช่ไหมก่อนนอนเนี่ยหมีบางตัวเนี่ยการขับถ่ายหนักครั้งแรกหลังจากนอนจำศีลเนี่ยนะต้องขี้ออกมาก้อนยาวเป็นยี่สิบเซนเลยนะครับโอ้ยตูดปริ้นกันพอดีอ่ะพอเสร็จธุระทุกอย่างแล้วก็เริ่มกลับมาใช้ชีวิตแบบเดิมนะครับออกมาหากินให้เยอะเท่าที่จะทำได้ขุนตัวเองให้อ้วนเพิ่มพูนไขมันให้พร้อมต่อการหลับรอบต่อไปนั่นเองโอ้โหเกิดเป็นหมีนี่มันสบายจังวะอุ้ยตกใจคนเห็นหมีนั่นไงเข้าสู่ปัญหาต่อไปเลยนะครับปัจจุบันนี้ที่อยู่หมีก็ลดลงเหมือนที่ว่ากันเหมือนที่เรารู้กันเนี่ยนะว่ามนุษย์เราเนี่ยขยายพื้นที่ขยายเมืองเข้าไปในป่ามากขึ้นเนี่ยนะอีหมีพวกนี้ก็เริ่มมาหาของกินแถวบ้านเมืองเราเพราะว่าอาหารมันหาง่ายไงที่แคนาดานี่ถึงขั้นกับหมีเดินเข้าเซเว่นกันเลยนะครับดูดิ <laughs> ในคลิปนี้มันอาจจะดูน่ารักนะแต่ที่จริงไอสัตว์พวกนี้มันอันตรายนะนะ <laughs> เห็นหรือยังเราว่าหมีมันเป็นนักล่าที่มักง่ายนะครับไม่งั้นอาหารที่มันกินก็คงไม่ใช่พืชเป็นหลักหรอกใช่ไหมห หลังๆมานี่เริ่มคุยขยะเริ่มหาของกินมนุษย์ง่ายๆแล้วเนี่ยแต่ก็เรื่องเดิมๆแหละนะครับม้วนเดิมอีกแล้วมันก็ไม่ใช่ความผิดหมีหรอกมันก็ความผิดคนนั่นแหละที่ลุกล้ำพื้นที่อยู่ของพวกมันมาทั้งที่อยู่อาศัยเราอะไรประมาณเนี่ยนะเออมันก็เป็นคอนฟ lict อยู่แล้วแหละนะที่มันเกิดขึ้นกับสัตว์ป่าเนี่ยเพราะมีมนุษย์อยู่นะครับสรุปหมีทั่วโลกที่เรามีกันอยู่ทุกวันนี้เนี่ยมันเหลืออยู่แค่แปดชนิดและหลังจากแปดชนิดเนี่ยมันมี subspecies อยู่มากมายอ่ะและหมีที่ขึ้นชื่อว่าเป็นหมีดำก็ไม่ได้ดำเสมอไปและหมีที่ขึ้นชื่อว่าเป็นหมีสีน้ำตาลก็ไม่ได้สีน้ำตาลเสมอไปส่วนหมีขาวขั้วโลกจริงๆแล้วผิวสีดำและพี่หมีสล็อตก็ชอบจือปากใส่ส่วนอีแพนด้าเนี่ยพัฒนานิ้วโป้งเทียมมาเพื่อการจับไม้ไผ่ยัดเข้าปากโดยเฉพาะตามนั้นคือจบ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้รายการวิชาเกินหมีโลกของพี่เยด้วยนะครับสำหรับวิชาเกินสัตว์โลกตอนหน้าครับเกี่ยวเรื่องตัวอะไรนั้นอย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับ โอ้โห นวดสบายเลยยามว่างหมีอย่างเราก็นวดกระปูกันเล่นบ้างเหมือนกันนะครับ <laughs> ถ่ายใครกูอยู่นั่นแหละกูจะเอามืออีกข้างมาปิดแล้วนะเนี่ยนวดกระปูแบบหมีหมี <laughs>